สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขา1 Walking Street พิเศษช่วงโควิด -19 ลด 25% ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว 24 กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลาเที่ยงคืน 30 นาที วันที่ 4 กันยายน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา ได้รับแจ้งจากประชาชนว่า พบหญิงสาวนั่งเสพยาอยู่ริมถนนเทพประสิทธิ์ ขอให้ทำการตรวจสอบ หลังรับแจ้งจึงรีบนำกำลังรุดไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ พบนางสาวสุวนิช จันมีชัย อายุ 38 ปี ชาวจังหวัดสระบุรี กำลังนั่งเสพยาไอซ์อย่างไม่สนสายตาผู้คน อยู่ในอาการหลอนยา พูดจาไม่รู้เรื่อง ข้างกันยังพบของกลางยาเสพติดประเภทที่ 1 ยาไอซ์บรรจุอยู่ในถุงซิปใสแบบเปิดปิด พร้อมอุปกรณ์การเสพยา ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าทำการจับกุม นางสาวสุวนิชได้เอะอะด่าทอเจ้าหน้าที่ ก่อนถูกควบคุมตัวส่งสภ.เมืองพัทยา เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ข่าวยังรายงานอีกว่าก่อนหน้านี้ในโซเชียลมีเดียได้มีการแชร์คลิปวิดีโอของหญิงสาวรายนี้ ในลักษณะถืออุปกรณ์การเสพสิ่งเสพติด นั่งเสพโชว์ริมถนนต่างๆในเมืองพัทยา ท่ามกลางสายตานักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก สร้างความเสื่อมเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
ไป เดินไปครับผมเดินไปครับ สวยไปเดินครับ